Five Reason Why NICHE MONO Mega Space Bangna คอนโดที่ทำให้เราต้องร้อง เฮ้ย กันฟุ่มเฟือยมาก มาดูเหตุผลกันว่าทำไมเราถึง must have NICHE MONO Mega Space Bangna 1. ทำเลศูนย์กลางใจความเจริญย่านบางนา ตัวโครงการเนี่ยอยู่บนถนนบางนากม 6 ฝั่งขาเข้านะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าสะดวกมาก ๆ เพราะถ้าเราสังเกตจะเห็นว่าความเจริญของบางนาตอนนี้เนี่ยจะเริ่มแต่แยกบางนาที่มีทั้งไบเทค ห้างแบงคอกมอลล์ซึ่งตอนนี้การก่อสร้างก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับ เรื่อยมาจนถึงเซ็นทรัลบางนาบิ๊กซีมาสุดจนถึงบริเวณเมกะบางนา 2. เดินทางไปไหนใกล้ๆก็สะดวก เรื่องการเดินทางเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ ถ้าคอนโดดีราคาถูกแต่เดินทางลำบากก็ไม่ไหวใช่ไหมแต่ที่ NICHE MONO Mega Space บางนาเนี่ยจะเดินทางไปไหนอย่างไรก็สะดวกนะ เพราะติดถนนใหญ่ใกล้รถไฟฟ้าทั้งสายสีเหลืองสถานีวัดศรีเอี่ยม BTS บางนา และในอนาคตเนี่ยก็จะมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีเงิน สถานีบางนากม 6 ขึ้นหน้าโครงการอีกด้วยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขามี shuttle service เนี่ยไปส่งที่บริเวณรถไฟฟ้าให้ด้วยนะ สะดวกมาก ๆ นะครับ 3. Facility สิ่งอำนวยความสะดวกส่วนกลางอัดแน่นกว่า 26 รายการแบบ Triple Facility Facility Highlight ของที่นี่เนี่ยเรียกว่าทำให้เพื่อนๆอิจฉาได้เลยนะ มีทั้ง Reading Lounge ห้องอ่านหนังสือแบบมีมุมส่วนตัว ห้อง Cinema เหมือนมีโรงหนังส่วนตัว จะดูบอลดูหนังเนี่ยเรียกว่าสุดครับสระว่ายน้ำเนี่ยก็เรียกว่าใหญ่ขนาด 40 กว่าเมตรเลยทีเดียวนะ พร้อมสนามเด็กเล่นในโซน Kids Adventure โซนนี้เนี่ยใครมีลูกต้องบอกเลยว่าชอบแน่ๆนะครับ ส่วนสายฟิตเนสเนี่ยที่นี่เขาต้องบอกว่ามีเครื่องเล่นให้ครบมากๆนะครับ ไม่ต้องเสียเงินไปสมัคร Member Fitness ที่อื่นกันอีกเลย ที่ถูกใจมากๆนะครับ คือที่นี่เนี่ยเขามีที่จอดรถให้มากถึง 70%และที่สำคัญนะครับเขายังมีจุดชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าให้อีกด้วยครับ 4. ห้องใหญ่ให้พื้นที่เยอะแบบ Double Space
ที่นี่มีห้องทั้งหมด 3 ขนาด คือห้อง one bedroom 30 ตารางเมตร one bed plus 35 ตารางเมตร และ two bedroom 50 ตารางเมตร อยู่ได้สบายไม่อึดอัด เพราะเป็นห้องขนาดที่อยู่ได้จริง
แต่ที่ห้องแนะนำเนี่ยตอนนี้อยากจะให้เลือกห้องใหญ่ ๆ ไปเลยนะครับเขาก็ยังมีห้องแบบ one bed plus 35 ตารางเมตร ได้พื้นที่ plus เพิ่มเข้ามาทำให้เราสามารถปรับฟังก์ชันได้ตามใจนะครับ ที่สำคัญเนี่ยเขาแต่งมาให้ครบแบบ fully furnished บอกเลยว่าเฟอร์นิเจอร์ที่นี่ของเสนาเขาเนี่ยเขาคิดมาให้ครบแบบละเอียด เพราะที่นี่เขาใช้เฟอร์นิเจอร์ที่ออกแบบด้วยแนวคิด Geo Fit จากญี่ปุ่นทำให้เข้าใจวิธีการใช้งานได้อย่างลงตัวมากๆนะครับ 5. โปรฉ่ำอัดแน่น ใครที่มองหาคอนโดมิเนียมพร้อมอยู่บนถนนบางนาใกล้ห้างเมกะบางนาเซ็นทรัลบางนาแบบนี้นะครับ ตอนนี้โอกาสดีมาก ๆ นะ เพราะเสนาเขาจัดโปรฉ่ำ one bed plus one price ให้เราเป็นเจ้าของห้อง one bed plus 35 ตารางเมตร ในราคาเดียวที่ 2.59 ล้านบาท
และห้องแบบ two bedroom 50 ตารางเมตร ทุกชั้น ราคาเดียว 3.99 ล้านบาท
พร้อมแอร์และเฟอร์นิเจอร์แบบครบ ๆ นะครับ
ฟรีค่าใช้จ่ายวันโอน มาก่อนมีสิทธิ์ก่อน ได้เลือกห้องสวยๆวิวดีก่อนใคร
ราคาดีสุดคุ้มเฉลี่ยแค่ 74,000 บาทต่อตารางเมตร เทียบกับโครงการ high-rise พร้อมอยู่ติดถนนบางนาแล้วเนี่ย ต้องบอกว่า NICHE MONO Mega Space Bangna คุ้มที่สุดแล้วจริง ๆ ครับ